สวัสดี สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่ชั้นม หนึ่งทับสี่มาพบกับความบันเทิงได้เลย เดี๋ยวมาดูหน้าผู้ชายหล่อๆเหลาๆของเรากันนะ นี่แหละก็คือหน้าตาผู้ชายหล่อๆของห้องเรา เป็นยังไงล่ะ หล่อเหลาเอาการตึงจัดทุกคนเลย ส่วนนี้ก็คือหน้าตาสาวๆของห้องม หนึ่งทับสี่จ้าบไม่จ้าบเข้าเรียนทุกคาบแต่ไม่ทราบอะไรเลย <laughs> เรามาชมความสวยของครูประจำชั้นคนแรก ครูชุติมาทองมีบัว สอนวิชาคณิตศาสตร์จ้า คนที่สอง ครูนิชานันท์พวงสุวรรณ เหล่าซื่อบีม สอนวิชาภาษาจีนจ้า
นักเรียนโรงเรียนสามัคคีศึกษาของเราอะค่ะจะมีโครงการหนึ่งห้องเรียนหนึ่งโครงงานคุณธรรม เด็กๆว่าห้องเราเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรที่อยากจะแก้ไขไหมเด็กๆลองคิดดูสิคะว่าปัญหาที่ห้องเราเกิดขึ้นเนี่ยที่เป็นโดยส่วนมากของห้องเราเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะให้นักเรียนลองคิดแล้วก็เสนอดูนะคะว่ามีปัญหาเรื่องใดบ้าง
อ่ะเชิญค่ะสรันพัฒน์
ครูครับเด็กของเรามันไม่ปรุงกิจพื้นที่เลยครับลงแต่คนหน้าเดิมๆครับ
โอเคค่ะ เราจะแก้ปัญหาเรื่องนี้กันนะคะ ว่าแต่เราจะใช้ชื่อโครงงานว่าอะไรดีช่วยกันคิดหน่อยมาเร็ว
เอาชื่อนี้ไหมคะ ร่วมใจรักษ์พื้นที่ของเราค่ะ
สาธารณะ ขอให้จำไว้ว่าส่วนรวมต้องมาก่อน ขอให้จดจำไว้เป็นคำสอน มันฝึกไว้อย่าขาดตอน โตมาจะได้เป็นคนดี ก็มีคนตั้งเยอะ อยู่รวมกันตั้งแยะ เราก็ต้องเพื่อแผ่ ช่วยเหลือกันไป อะไรที่เป็นส่วนรวม เราก็ต้องใส่ใจ ไม่ทำอะไรให้คนอื่นเดือดร้อน ให้มีจิตสาธารณะ
วัตถุประสงค์โครงงานคุณธรรม ร่วมใจรักพื้นที่ของเรา หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนทุกคนมีวินัยในตนเองในการช่วยทำความสะอาดในห้องเรียนและบริเวณพื้นที่รับผิดชอบ สอง เพื่อฝึกให้นักเรียนมีความซื่อสัตย์รับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ตนเองได้รับมอบหมาย สาม เพื่อให้นักเรียนทุกคนมีคุณธรรม มีจิตสำนึกตระหนักถึงหน้าที่ของตนเองและทำให้ห้องเรียนและบริเวณพื้นที่รับผิดชอบสะอาดได้ทุกวันขอบคุณครับ
ปัจจัยและสาเหตุ สาเหตุ ปัจจัยภายใน นักเรียนขาดความมีวินัยและความซื่อสัตย์ต่อตนเองในการทำความสะอาดห้องเรียนและพื้นที่ความรับผิดชอบ ปัจจัยภายนอก สภาพแวดล้อมใกล้ตัวนักเรียน ครอบครัวที่แตกต่างกันบางครอบครัวอาจละเลยในเรื่องการมีวินัยของนักเรียน
คุณธรรมเป้าหมาย ฆราวาสธรรมสี่ หนึ่ง สัจจะ แปลว่า จริง ตรง แท้ สอง ทมะ แปลว่า ฝึกฝน ข่มจิต สาม ขันติ แปลว่า อดทน สี่ จาคะ แปลว่า เสียสละ
พระราชดำรัส พระบรมราโชวาท การจะทำงานให้มีประสิทธิผล และให้ดำเนินไปได้โดยราบรื่น จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำความรับผิดชอบอย่างสูงไม่บิดเบือนข้อเท็จจริง ไม่บิดเบือนจุดประสงค์ที่แท้จริงของงาน
ผลที่ได้รับในการดำเนินงานนะคะ คือ ความมีวินัยและความซื่อสัตย์ต่อตนเอง ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสี่โดยผ่านกิจกรรม หนึ่ง สร้างความตระหนัก สอง ให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการมีวินัย ความซื่อสัตย์โครงงานร่วมใจรักพื้นที่ของเรา ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสี่โรงเรียนสามัคคีศึกษา ประสบความสำเร็จสามารถปรับเปลี่ยนและส่งเสริมพฤติกรรมของนักเรียนที่ขาดความมีวินัยและความซื่อสัตย์ในตนเอง ให้มีความพยายามมุ่งมั่นในการทำงาน และประจักษ์ในศักยภาพของตนเอง
ร่วมใจรักพื้นที่ของเรา เฮ้